ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะในห้องนี้นะคะ วันนี้นะคะจุ๋มมีเรื่องดีๆจะมาบอกนะคะ ซึ่งจริงๆในแต่ละวันเราทุกคนก็จะได้รับเรื่องดีๆนะคะ กันอยู่ทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่อาจจะส่งผลกับชีวิตของเราไปเลยนะคะ แล้วก็คงจะมีหลายท่านหรืออาจจะมีบางท่านที่อาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลยนะคะ คือคำว่า activation ค่ะ วันนี้เราเข้ามาสู่ในยุคของการเปิดสวิตช์นะคะ กลไกการใช้งานนะคะ ภายในร่างกายของเรากลับมาทำงานเหมือนตอนที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาว ถ้าทำแบบนั้นได้ตลอดไปนะคะ เราคงมีความสุขกับสุขภาพที่แข็งแรงที่สุดกันใช่ไหมคะ วันนี้จุ๋มมีเรื่องดีๆที่ไม่เป็นความลับอีกต่อไปมาบอกทุกคนนะคะ สักครู่ค่ะ จุ๋มขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ วันนี้อยากจะถามทุกคนหรือว่าใครที่ได้สงสัยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอะไรคือสาเหตุของความเสื่อมชรา เราเคยสงสัยกันไหมคะ วันนี้จุ๋มจะบอกเลยค่ะว่าความลับนะคะ ของสาเหตุของความเสื่อมชรานะคะ จะเฉลยในต้นการบรรยายเลยทีเดียวนะคะ สาเหตุนั้นคือ oxidative stress ค่ะ หลายคนอาจจะไม่คุ้นหูกับคำคำนี้นะคะ oxidative stress คืออะไรคะ มันเกิดจากสภาวะความไม่สมดุลค่ะ ระหว่างของเสียในร่างกายของเราหรืออนุมูลอิสระค่ะ กับสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายเราจัดการได้เองนะคะ ผลิตมาจัดการมันนะคะ มันเกิดความไม่สมดุลเมื่อเราอายุมากขึ้น แล้วความไม่สมดุลเนี่ยค่ะ มันจะส่งผลให้เกิดภาวะที่เรียกว่า oxidative stress และเจ้าภาวะนี้ล่ะค่ะ คือต้นเหตุของความเสื่อมหมายถึงโรคนะคะ ที่ไม่ติดต่อแต่เรื้อรังมากกว่า สองร้อย โรคเลยทีเดียวรวมทั้งความแก่ของเราด้วยนะคะ แล้วมาดูค่ะว่าผลร้ายของเจ้า oxidative stress เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเรามีสิ่งนี้มากขึ้นสูงขึ้นนะคะ สังเกตไหมคะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายเราเริ่มรู้สึกอ่อนล้านะคะ เรื้อรังคือแบบปวดเมื่อยกันได้ทุกวันเลยทีเดียวนะคะ หมดแรงอ่อนแรงภาวะสมองช้านะคะ เมื่อช่วงอายุหนึ่งเราผ่านไปเราจะรู้สึกเลยว่ามันเหมือนร่างกายเรามันยังสู้อะค่ะ แต่ว่าสมองเรามันช้าหลงหลงลืมลืมใช่ไหมคะ การขาดสมาธิปวดเรื้อรังป่วยง่ายติดเชื้อง่าย นี่คือเหตุที่เกิดจากภาวะ oxidative stress สูงทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก่อนหน้านี้นะคะมันนานนับปีเลยทีเดียวนะคะ ที่ในวงการสุขภาพนะคะ ด้านวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกันเลยทีเดียวนะคะ ทำได้เพียงอะไรทราบไหมคะ เพียงหาวิธีในการเสริมอาหารเนาะในส่วนที่เราขาดเข้าไปนะคะ หาทางป้องกันโรคนะคะ เน้นในเรื่องความหลากหลายให้ได้ผลมากที่สุด แล้วก็หาวิธีนำเข้าสู่ ร่างกายของเรานะคะ ให้ได้มากให้ได้เร็วให้ได้ลึกที่สุดกันเลยทีเดียวนะคะ ทำได้เพียงเท่านั้น ซึ่งก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องของการพยายามที่จะชะลอวัยนั่นเองนะคะ เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรคความเสื่อมต่างๆ รวมถึงความแก่ของเรานะคะ มันคืออะไรกันแน่ค่ะ ดังนั้นหลักปฏิบัตินะคะ ห้าอ ที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ ไม่ว่าอากาศนะคะ แล้วเราไม่รู้จะเลี่ยงกันยังไงใช่ไหมคะ ประเทศไทยนี่ขึ้นชื่อว่าอากาศมีสารพิษเจือปนหนึ่งในสิบของโลกแล้วทีเดียวในปัจจุบันนี้นะคะ ในเรื่องของอาหารนะคะ อารมณ์ การออกกำลังกายอนามัย โดยเฉพาะเรื่องของอุจจาระนะคะ ซึ่งเราก็เพียรพยายามกันอย่างมากเลยใช่ไหมคะ ที่จะให้หลักปฏิบัติ ห้าอ เนี่ยมีความสมดุลแล้วส่งผลให้เรามีสุขภาพที่ดีได้หรืออย่างน้อยก็เสื่อมโทรมช้าที่สุดใช่ไหมคะ แต่มันไม่เพียงพอเพราะต้นเหตุที่เราทุกคนไม่เคยรู้นั่นเองเลยค่ะ เพราะเราไม่เคยทราบมาก่อนเลยใช่ไหมคะว่าของเสียที่เกิดจากกระบวนการเผาผลาญนี่แหละค่ะ ได้นำมาจากอาหารอากาศออกซิเจนนะคะ ที่เราหายใจเข้าไปเพื่อทำให้เกิดพลังงานให้กับร่างกายเรานำไปใช้ ล้วนเป็นสาเหตุหลักที่เร่งกระบวนการสร้างความเสื่อมและความชราของเรานั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะ ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้รู้เรื่องนี้เป็นคนแรกๆเลยทีเดียวนะคะ ของประเทศไทยแล้วก็ของโลกใบนี้ด้วยนะคะ วันนี้จุ๋มจะพาทุกคนเข้าสู่ยุคใหม่นะคะ เป็นยุคแห่งอนาคตของสุขภาพเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าเรื่องนี้มาก่อนเวลาอันควรนะคะ ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงไม่ทราบนั่นเองนะคะ วิทยาศาสตร์ใช้วิธีใหม่นะคะ ในการคืนอำนาจให้กับร่างกายของเราเองค่ะ เรียกว่า activation นะคะ Gene activation เปิดการใช้งานยีนของเราที่ลดความสามารถลงไปแล้ว ให้กลับมาทำงานเป็นปกติได้ เหมือนตอนที่เราอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี มันยอดเยี่ยมมากๆเลยใช่ไหมคะ จุ๋มกำลังไม่ได้เล่านิทานนะคะ หรือนิยายทางวิทยาศาสตร์นะคะ ให้กับทุกคนฟังนะคะ แต่เรื่องนี้มีจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากๆเลยค่ะ จากบุคคลสำคัญของโลกวิทยาศาสตร์ท่านนี้เลยค่ะ ดอกเตอร์โจแมคคอร์ดค่ะ ดอกเตอร์โจแมคคอร์ดได้รับรางวัลนะคะ Eric Kelson Medal นะคะ ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบและอธิบายสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนโลกใบนี้นะคะ เป็นคนแรกของโลกนะคะ และที่สำคัญนะคะ การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของท่านนะคะ ส่งผลกับมวลมนุษยชาติ ท่านค้นพบอะไรทราบไหมคะ ท่านค้นพบความสามารถของยีนในร่างกายของเราค่ะ ท่านพบว่ายีนของเรานะคะ เปรียบเสมือนกับหมอที่ดีที่สุดเลยทีเดียวค่ะ มีความสามารถและมีกลไกสำคัญนะคะ ในการควบคุมกลไกในการผลิตสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังสูงสุดในร่างกายเลยค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระที่เรารู้จักกันดีในท้องตลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของวิตามิน อาหารเสริม สารสกัดสมุนไพร จะเป็นชนิดเม็ดชนิดน้ำต่างๆมากมายนะคะ รวมถึงเทคโนโลยีทางด้านสุขภาพนะคะ หลากหลายมากๆ แต่เชื่อไหมคะ ว่าสามารถต้านอนุมูลอิสระ เพียงหนึ่งต่อหนึ่งโมเลกุลของอนุมูลอิสระเท่านั้นเองค่ะ แล้วนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต้องได้ถึงบางอ้อกันว่าทำไมถึงไม่เพียงพอนะคะ แต่ร่างกายของเรามีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่สุดนะคะ และมีอำนาจนะคะในการลดความรุนแรงของอนุมูลอิสระนะคะ อย่างมากเลยทีเดียวถึงหนึ่งต่อหนึ่งโมเลกุลต่อหนึ่งล้านโมเลกุลเลยทีเดียวที่เรียกว่า เอส โอ ดี หรือ Superoxide Dismutase นะคะ นอกจากนี้ยีนยังมีความสามารถนะคะในการควบคุมกลไกต้านความเสื่อม แล้วก็ต้านการอักเสบนะคะ คือ แคตาเลสนะคะ และรวมถึงระบบการล้างพิษออกจากเซลล์ด้วยนะคะ ที่เรียกว่ากลูตาไทโอนนั่นเองนะคะ และนี่คือสาเหตุนะคะที่ทำให้เราแก่ชรานะคะ ไม่ได้อายุนะคะ อายุตามปฏิทินไม่ใช่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเสื่อมและชรานะคะ แต่มันเกิดจากความสามารถของยีนในร่างกายของเรานี่แหละค่ะ ที่ลดประสิทธิภาพลงเมื่อไหร่ทราบไหมคะ เมื่อเราอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ เพราะก่อนหน้านี้นะคะ ตั้งแต่เราเกิดมานะคะ จนถึงอายุ ยี่สิบ ปี ยีนในร่างกายของเรานะคะ สามารถควบคุมกลไกในการผลิตเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระหลักที่สำคัญเรียกว่าเป็นปฐมภูมิเลยนะคะ คือ เอส โอ ดี คาตาเลส และกลูตาไทโอนนะคะ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นเกิน ยี่สิบ ปีขึ้นไป เราเริ่มรู้สึกของถึงความอ่อนล้าอ่อนแรงถึงความช้าแล้วใช่ไหมคะ เพราะความสามารถของยีนในการผลิตเอนไซม์หลักเหล่านี้ลดลง ลดลง และลดลงเรื่อยๆนั่นเองค่ะ และนี่คือเหตุที่นำไปสู่นะคะ สภาวะ Oxidative Stress ที่ทำร้ายเซลล์ของเรานะคะ ในทุกๆนาทีในทุกๆวันนะคะ จนทำให้เซลล์ของเราบาดเจ็บเสียหาย เกิดการอักเสบเป็นโรคเรื้อรัง แล้วก็เซลล์ก็อายุสั้นลง หมายถึงตัวเราก็อายุสั้นลงด้วยใช่ไหมคะ และเรื่องราวนี้นะคะ การ activation นะคะ เป็นวิทยาศาสตร์แขนงใหม่นะคะ ที่ ศึกษาด้านโภชนาการที่ส่งผลกับการทำงานของยีนในร่างกายแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นการศึกษาในเรื่องของโภชนาการที่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเท่านั้นนะคะ คือ Nutrigenomics หรือโภชนะพันธุศาสตร์นั่นเอง แล้วเรื่องนี้นะคะได้ถูกตีพิมพ์นะคะ ในห้องสมุดทางการแพทย์แห่งชาติของอเมริกาที่ชื่อว่า PubMed เลยนะคะ โดย Washington State University นะคะ มหาวิทยาลัยทางการแพทย์อันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ ได้ตีพิมพ์ไว้ว่านี่คือความก้าวหน้าที่สุดทั้งด้านการรักษาและป้องกันที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ทางการแพทย์เลยทีเดียวค่ะ ว้าวมากๆเลยใช่ไหมคะ จุ๋มอยากให้ทุกคนได้มารู้จักนะคะ กับบริษัทหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญกับอนาคตของสุขภาพโลกเลยทีเดียวนะคะ ชื่อว่า Life Vantage ค่ะ Life Vantage นะคะ มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในเขตอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชั้นสูงของโลกนะคะ คือ Silicon Slope นะคะ แล้วบริษัท Life Vantage นะคะ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ค่ะ ตลาดหลักทรัพย์ที่รวบรวมอุตสาหกรรมนะคะ ทางด้านเทคโนโลยีชั้นสูงสำคัญของโลกนะคะ มีระบบการตรวจสอบที่เข้มข้นมากๆนะคะ นั่นหมายถึงความมั่นคงสูงสุดในแวดวงธุรกิจเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ในภาพนะคะที่ผมยกตัวอย่างเพียงไม่กี่บริษัทนะคะ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ และที่สำคัญ Life Vantage นะคะ ยังได้รับเลือกจากตลาดหลักทรัพย์ ให้ทำพิธีที่เรียกว่า Ring the Bell ปิดตลาดหลักทรัพย์ที่สำคัญมากๆถึง สอง ครั้ง สอง ครานะคะ ครั้งล่าสุดในปี สองพันสาม ผ่านมาไม่นานนี้เองนะคะ ในฐานะเจ้าของบริษัทอุตสาหกรรมด้าน Nutrigenomics รายแรกของโลกนะคะ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญกับมวลมนุษยชาติมากๆค่ะ และยังมีการการันตีนะคะ โดย McKinsey Company นะคะ ที่ได้ประกาศ สิบสอง เทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนวิถีชีวิตมนุษย์ไปตลอดกาลนะคะ แต่ สิบเอ็ด เทคโนโลยีนะคะ จุ๋มจะไม่ขอกล่าวถึงในวันนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ สะดวกขึ้น ล้ำยุคล้ำสมัย ง่ายขึ้นมากๆนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่ามีเพียงเทคโนโลยีเดียวนะคะ ที่สามารถทำให้เรามีสุขภาพที่ดีที่สุดในแบบที่เราต้องการตลอดชั่วอายุไข นั่นคือ Next Generation Genomics นั่นเองค่ะ วันนี้ วิทยาศาสตร์สามารถคืนอำนาจนะคะ ให้กับยีนกลุ่มป้องกันความเสื่อม และกลุ่มเพิ่มสัญญาณชีพให้กับเราได้เหมือนตอนอายุ ยี่สิบ ปีจนถึงแรกเกิดอีกครั้งกันเลยทีเดียวค่ะ โดยการคืนอำนาจนะคะ ของยีน กลุ่ม เอ็น อาร์ เอฟ ทู และ เอ็น อาร์ เอฟ วัน นั่นเองค่ะ ในปี สองพันสาม นะคะ บริษัท Life Vantage ได้ถือกำเนิดนะคะ ความสำคัญ Nutrigenomics รายแรกนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์แรกของโลกนะคะ ที่ ทำงานร่วมกับยีนของเราในร่างกายได้ ชื่อว่า Protandim เอ็น อาร์ เอฟ ทู Activation ค่ะ เอ็น อาร์ เอฟ ทู เป็นชื่อของยีนโปรตีนกลุ่มป้องกันความเสื่อมนะคะ เรามาดูหน้าที่หลักๆของเขานะคะ ถ้าเขากลับมาทำหน้าที่นี้ได้ตามปกติเหมือนตอนที่เราอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ลองหลับตานะคะ แล้วนึกถึงภาพของตัวเรานะคะ ตอนที่เราอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีค่ะ จากภายในสู่ภายนอก เรามีร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคเรื้อรังนะคะ มีความกระฉับกระเฉง สดชื่นแจ่มใสนะคะ แล้วก็มีพลังมากๆเลยในแต่ละวันใช่ไหมคะ ที่จะทำอะไรมากมาย จะเล่นสนุกมากมายนะคะ ยีน เอ็น อาร์ เอฟ ทู นะคะ หน้าที่หลักของเขาคือการผลิตนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ สารป้องกันการอักเสบนะคะ แล้วระบบการล้างสารพิษ การป้องกันการกลายพันธุ์ ควบคุมการเผาผลาญ และที่สำคัญคือลดปฏิกิริยาที่ทำให้เซลล์ของเราบาดเจ็บ คือ oxidative stress นั่นเองค่ะ นี่คือหน้าที่หลักเลยนะคะ แล้วลองมาดูค่ะว่า งานวิจัยนะคะ ที่ตีพิมพ์แล้วยืนยันผลลัพธ์ของเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะคะ มหาวิทยาลัยวอชิงตันสเตทนะคะ ได้ตีพิมพ์ใน PubMed นะคะ ว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู เป็นระบบควบคุมหลักของการล้างพิษนะคะ การต้านผลิตสารต้านอนุมูลอิสระหลัก การผลิตสารต้านการอักเสบ และระบบป้องกันความเสื่อมหลักของร่างกายที่ทำให้มีสุขภาพดีขึ้นจริงนะคะ ยืนยันไว้เลย นอกจากนี้ยังกล่าวว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู เป็นความก้าวหน้าที่สุดด้านการรักษาและป้องกันที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ทางการแพทย์เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราเคยได้ยินงานวิจัยที่ พูดถึงสรรพคุณของ ส่วนประกอบถูกไหมคะ แต่งานวิจัยนี้นะคะ ได้ยืนยันว่าโปรแทนดิมนะคะ สามารถทำให้กลไกนี้กลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิผลได้ ว้าวเลยใช่ไหมคะ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน PubMed อีกมากมายนะคะ จุ๋มขอยกตัวอย่างเพียงไม่กี่ฉบับที่เรียกว่าสำคัญจนทำให้เราหมดคำถามไปเลยนะคะ ฉบับนี้ของมหาวิทยาลัยโคโลราโดเดนเวอร์นะคะ ได้ทำการวิจัยนะคะ แล้วยืนยันออกมานะคะว่าโปรแทนดิมเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถกระตุ้นยีนกลุ่ม เอ็น อาร์ เอฟ ทู ได้สูงที่สุดในโลกนะคะ แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเดียวด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมมากๆ และที่สำคัญราคาถูกที่สุดในโลกด้วยนะคะ นอกจากกระตุ้นได้ประสิทธิภาพสูงสุดแล้ว ยังราคาถูกที่สุดเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดียวด้วยนะคะ โห สุดยอดจริงๆนะคะ และยังมีนะคะสถาบันสุขภาพหลักแห่งชาตินะคะ อเมริกา เอ็น ไอ เอ นะคะ ได้พบว่า โปรแทนดิมเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแรกของโลกที่ยืดอายุขัยได้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ งานวิจัยนี้ทำการวิจัยในหนูทดลองตัวผู้นะคะ เราลองไปตรวจสอบดูว่าช่วงอายุของหนูสั้นกว่ามนุษย์กี่รอบนะคะ เตรียมตัวอยู่กันแบบยาวๆ ไร้โรคเรื้อรัง ไม่ต้องติดเตียง สมองแจ่มใส ความจำยอดเยี่ยม มีเรี่ยวแรงไม่เป็นภาระลูกหลาน แล้วยังสร้างความสุขในชีวิตที่อยู่บนโลกแสนสวยใบนี้ได้อีกยาวนาน มันจะมีความสุขกันแค่ไหนนะคะ อีกหนึ่งฉบับนะคะ ที่ผมอยากให้ดูนะคะ ของมหาวิทยาลัยโคโลราโดเดนเวอร์นะคะ ได้ทำการวิจัยโดยการตรวจวัดค่า T-bar ค่ะ ค่า T-bar คืออะไรคะ ค่า T-bar คือค่าที่เกิดจากสารความเสื่อม แล้วทำให้เราเกิดความชรา ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ การตรวจวัดค่า T-bar เหมือนกับการตรวจวัดอายุทางชีวภาพของเรานั่นแหละค่ะ แล้วงานวิจัยนี้นะคะ ได้ทำการทดลองในมนุษย์นะคะ ที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่ได้ป่วยเป็นโรคใดๆนะคะ ผลปรากฏว่ากราฟ A นะคะ มนุษย์ทุกคนนะคะ เพศหญิงเพศชายนะคะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะคะ เมื่ออายุมากขึ้น ค่า T-bar หรือค่าที่เกิดจากสารความเสื่อมที่ทำให้แก่นี่แหละค่ะ เพิ่มขึ้นนะคะ และในกราฟ C นะคะ ได้แยกนะคะ ให้เราเห็นจุดดำๆนะคะ วงกลมสีดำหมายถึงคนที่ไม่ได้รับประทานอาหารเสริมวิตามินอะไรนะคะ แต่ในวงกลมสีขาวคือคนที่ทานวิตามิน E และวิตามิน C เป็นยังไงบ้างคะ ปรากฏว่าเมื่ออายุมากขึ้น ค่าความเสื่อมสูงขึ้นกว่าคนที่ไม่ได้ทานค่ะ ส่วนกราฟ B จะแยกหญิงและชายนะ เรามาดูกราฟ D ค่ะ เห็นไหมคะ จุ๋มเชื่อว่าหลายๆคนจะมองที่กราฟ D นะคะ เพราะทำไมกราฟไม่เหมือนคนอื่นเขาเป็นระนาบนอนยาวนิ่งแบบนั้นเลยนะคะ ปรากฏว่านะคะ จากการทดลองวิจัยนะคะ และยืนยันนะคะ ในมนุษย์นะคะ ได้พบว่า ทุกคนนะคะ ทุกช่วงอายุนะคะ ของกลุ่มทดลองนะคะ ที่ทานโปรแทนดิมต่อเนื่องเพียง สามสิบ วันค่ะ ปรากฏว่าค่า T-bar ค่าที่เกิดจากสารความเสื่อมเนี่ยนะคะ อายุทางชีวภาพของเรานี่แหละค่ะ ลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอ้โห แล้วดูตรงวงกลมสีขาวนะคะ ตรงระนาบเส้นตรงนะคะ จะอยู่ในช่วง อายุ ยี่สิบ ปีนะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะ เราก็สามารถลดลงมาที่ หนึ่ง และ ศูนย์จุดห้า คือเด็กแรกเกิดกันเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นถ้าเรา activate ร่างกายด้วยโปรแทนดิม แล้วก็ร่วมกับพฤติกรรมในการควบคุมหลักปฏิบัติ ห้า อ ของเราเป็นอย่างดี ว้าว เราคงมีความสุขกับร่างกายที่แข็งแรงสูงสุดเลยใช่ไหมคะ และงานวิจัยนี้ชี้ชัดว่าสิ่งที่ทำได้นั้นคือโปรแทนดิมนั่นเองค่ะนะคะ ในปี สองพันสิบหก นะคะ ยังไม่ถึง สิบ ปีเลยนะคะ LifeVantage ก็ได้ค้นพบแล้วก็ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งนะคะ ถือกำเนิดผลิตภัณฑ์ที่สามารถ activate ยีนกลุ่ม เอ็น อาร์ เอฟ วัน ค่ะ ชื่อ Protandim เอ็น อาร์ เอฟ วัน Activation ค่ะ เรามาดูค่ะว่า เอ็น อาร์ เอฟ วัน เนี่ยค่ะ มีความสำคัญในการควบคุมกลไกอะไรบ้าง ถ้าเขากลับมาทำงานเป็นปกติ เขาก็จะควบคุมกลไกเหล่านี้ แล้วก็ดำเนินไปโดยปกติ เหมือนตอนที่เรายังเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวกันนั่นเองนะคะ เอ็น อาร์ เอฟ วัน นะคะ มีบทบาทสำคัญมากๆค่ะ ในการควบคุมกลไกเพิ่มพลังงานและความแข็งแรงให้กับเซลล์ พูดง่ายๆก็คือถ้าเขาทำงานได้ดี แบตเตอรี่เราก็จะเต็มตลอดใช่ไหมคะ นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมการเพิ่มปริมาณของไมโทคอนเดรียค่ะ ไมโทคอนเดรียจะเปรียบเสมือนกับขุมพลังนะคะ หรือสัญญาณชีพของเรานั่นเองจะมีอยู่ในทุกๆเซลล์นะคะ ในพื้นที่เซลล์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีหมดแล้วก็ทำหน้าที่หลักคือผลิตพลังงานนะคะ ไปให้ร่างกายนะคะ แต่การเพิ่มปริมาณไมโทคอนเดรียจะลดลงเรื่อยๆนะคะ ความสามารถในการเพิ่มเนี่ยจะลดลงเมื่อเราอายุ ยี่สิบ ปีเป็นต้นไปนะคะ แล้วดังนั้นเนี่ยมันจะพอมีอยู่วิธีหนึ่งที่จะสามารถเพิ่มปริมาณไมโทคอนเดรียได้บ้าง คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อยากจะถามว่าในห้องนี้มีใครออกกำลังกายวันละโดยเฉลี่ยหนึ่งชั่วโมงทุกวันไม่หยุดแม้แต่วันเดียวได้ไหมคะ มันยากมากๆเลยใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะ เอ็น อาร์ เอฟ วัน ยีนเนี่ยยังมีบทบาทสำคัญนะคะในการควบคุมกลไกซ่อมแซมเซลล์จากความเสียหายและฟื้นฟูเซลล์จากการเสื่อมสภาพ ดังนั้นใครที่ activate ยีนต่อเนื่องนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะที่เด็กลงเรื่อยๆนะคะ เพราะยีนกลุ่มนี้ทำงานนั่นเองค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับโปรเทนดิมเลยนะคะ ดังนั้นการใช้โปรเทนดิม เอ็น อาร์ เอฟ วัน ต่อเนื่อง สามสิบ วันจะเกิดอะไรขึ้นคะ จะทำให้กลไกสำคัญนะคะ ของยีนควบคุมการเผาผลาญและพลังงาน พลังงานและดูดซึมเนี่ยสูงขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปริมาณที่ลดลงในแต่ละเดือนนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมกลไกในการเพิ่มปริมาณของไมโทคอนเดรียได้ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละเดือนด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นวันนี้จุ๋มอยากจะบอกนะคะว่า โปรเทนดิมนะคะ เอ็น อาร์ เอฟ ทู และโปรเทนดิม เอ็น อาร์ เอฟ วัน ไม่ได้ช่วยลดอาการของโรคต่างๆที่เราเป็นนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำงานเหมือนกับยาวิตามินอาหารเสริมสารสกัดทั่วไปค่ะ เขามีหน้าที่เฉพาะเจาะจง เท่านั้นเลยนะคะ โปรเทนดิม เอ็น อาร์ เอฟ ทู มีหน้าที่ไป เปิดกลไก เปิดสวิตช์ให้ร่างกายของเรานะคะ ให้ยีนของเรากลับมาควบคุมการลดสภาวะ Oxidative Stress ได้ค่ะ และโปรเทนดิม เอ็น อาร์ เอฟ วัน ก็เช่นกันค่ะ เขาไปสื่อสารให้ยีนของเรากลับมาเปิดกลไกลดสภาวะนะคะ ที่ทำให้ไมโทคอนเดรียเสื่อมนั่นเองนะคะ และนี่ คือการ activation ค่ะ การ activate ร่างกายนะคะ เป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปมาโดยตลอดเวลาเลย แล้วไม่เคยมีใครรู้ว่าจะต้องทำการ activate ร่างกายของเราอย่างไร วันนี้นะคะ เราได้มีโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วนะคะ ที่จะเป็นตัวเราในแบบที่ดีที่สุดนะคะ และนี่คือจิ๊กซอว์สำคัญนะคะ ตัวที่หกนะคะ ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย จะเติมเต็มนะคะ พฤติกรรมหลักปฏิบัติ ห้า อ ของเรานะคะ และส่งเสริมสุขภาพของเราให้กลับมาแข็งแรงสมบูรณ์สูงสุดเท่าที่วิทยาศาสตร์จะพิสูจน์ได้นะคะ จนตลอดชั่วอายุไขเลยทีเดียวนะคะ นี่คือความสมบูรณ์แบบนะคะ ของวิทยาศาสตร์แห่งอนาคตที่มามอบให้ทุกท่านถึงมือแล้วในวันนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ โอกาสแค่นี้ยังไม่อิ่มเอมใช่ไหมคะ บริษัท Life Vantage นะคะ ได้ใช้วิธีการนะคะ ให้ เรา activate ร่างกายแล้วส่งนะคะ แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนมนุษย์คนอื่น โดยเริ่มจากครอบครัวของเรานะคะ เป็นการเปิดสวิตช์ความมั่งคั่งไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เราสามารถเชื่อไหมคะ ว่าเราสามารถร่วมธุรกิจนะคะ กับบริษัทชั้นนำนะคะ ด้านสุขภาพแห่งอนาคตโลกในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะคะ ได้แบบง่ายๆ easy และ simple มากๆนะคะ ด้วยการเลือกแพ็กเกจที่คุ้มค่าที่สุดนะคะ ในการ activate ร่างกายของตัวเอง ทวงคืนอำนาจที่เคยมีนะคะ ในวัยเด็กกลับมาป้องกันฟื้นฟูดูแล รักษาร่างกายของเราตลอดเวลาอีกครั้งนะคะ ด้วยแพ็กเกจสุดคุ้มรวมธุรกิจกับ Life Vantage ได้เลยนะคะ Bronze Package Silver Package Gold Package และ Platinum Package นะคะ ร่วมเป็นครอบครัว Life Vantage อัปเกรดชีวิตที่ดีกว่าเดิมในทุกๆด้านนะคะ เริ่มต้นจากตัวเราแล้วส่งต่อแบ่งปันสิ่งดีๆ โอกาสที่ยอดเยี่ยมให้กับคนในครอบครัวเพื่อนคนที่เรารักและผู้คนค่ะ จากนั้นนะคะ บริษัท Life Vantage ก็จะมอบผลตอบแทนให้กับเราถึง หก ช่องทางรายได้ที่เกิดจากการแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้นะคะ มีรายได้รายสัปดาห์ถึง สาม ช่องทางให้กับเรา และรายได้รายเดือนเรียกว่าเราจะมีเงินบำนาญที่เติบโตทันอัตราเงินเฟ้อแบบไม่ต้องสนกันเลยทีเดียวค่ะ ในปี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีต่อไปนะคะ ว่าน้ำมันจะแพงแค่ไหน ก๋วยเตี๋ยวจะชามละเท่าไหร่นะคะ เราสามารถมีชีวิตในแบบที่เราต้องการได้จริงๆแล้วในวันนี้นะคะ จากการแบ่งปันและขยายธุรกิจนะคะ โดยไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องจ้างลูกจ้าง ไม่ต้องตื้อง้อขอขาย แค่บอกให้ผู้คนรู้ว่าวันนี้เรามีสิทธิ์ทวงคืนอำนาจบางอย่างในร่างกายของเราให้กลับมามีอำนาจในการป้องกันนะคะ ร่างกายของเราจากความเสื่อมและเพิ่มพลังให้กับเราได้ตลอดเวลานะคะ เราก็จะได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ ของผู้บริโภคหรือลูกค้า วี ไอ พี และนักธุรกิจที่อยากจอยอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยากเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในอีก ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี แล้วส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ และนี่คือวิธีที่ยอดเยี่ยมและดีที่สุดแล้วในวันนี้นะคะ ที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีในแบบที่เราต้องการแน่นอนมันต้องดีที่สุดใช่ไหมคะ และเรายังสามารถสร้างชีวิตในฝันของเราได้ตลอดชั่วอายุไข แล้วยังส่งมอบมรดกอันล้ำค่านี้ให้กับบุตรหลานของเราด้วย Life Vantage คือคำตอบที่เราต้องการค่ะ ขอบคุณค่ะ